Hello, hello, hello.
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะลงน้ำอีกแล้วเหรอ ขึ้นลงสระเป็นอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะว่ายน้ำเป็นนะ แล้วว่ายน้ำเป็นหรือยัง โอ้ย ว่ายน้ำไม่เป็นเลย แล้วรู้จักท่า Lift and Pull ไหม Lift and Pull ไม่รู้จัก โอเค มา เดี๋ยวนี้ครูจะสอนเอง เดี๋ยวครูจะสอนท่า Lift and Pull เอง มา มา ลงมา ลงมา ลงมาเลย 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 เดี๋ยวนี้เราจะมาเรียนท่า Lift and Pull กันนะครับ Lift and Pull หลักการง่ายก็คือยื่นมือมาข้างหน้า ดูตัวอย่างของครูก่อนนะ ดูตัวอย่างของครูก่อน ยื่นมือมาข้างหน้านะครับ ทำมือลักษณะอย่างนี้นะครับ สลับกัน สลับกัน สลับกันนะครับ เป็นท่า Lift and Pull Lift and Pull Lift and Pull ไหนลองทำดูสิ พร้อมไป Lift and Pull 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 ไหนลองทำเอง ไป Lift and Pull Lift and Pull Lift and Pull ไหนลองเรามาลองทำด้วยกัน
แล้วลองมาใช้ในสถานการณ์จริงในสระว่ายน้ำกันบ้าง หลักการง่ายๆที่คุณครูบอก บนบกก็คือยื่นมือมาข้างหน้า สลับมือกัน Lift and Pull ดูตัวอย่างของครูนะ Lift and pull lift and pull lift and pull lift and pull นะโอเคไหม ไหนลองทำดูซิแบบที่มีคุณครูช่วยอยู่ โอเค ready go lift and pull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  โอเค เยี่ยมมาก ไหนลองทำเองให้ครูดูซิทำได้ไหม มา ready go lift and pull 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 เยี่ยมมาก เดี๋ยวจะไปได้ไหมเยี่ยม Ready go ไปดูพุ่งมาข้างหน้าหน่อยตัวลอยหน่อย lift and pull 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 ไหนทำเองไปหน่อยทำเองตีขาด้วย lift and pull เบาๆตีขาเบา lift and pull lift and pull lift and pull เอ้าเดี๋ยวลองมาให้สไปเดอร์แมนลองใช้จริงกันดูบ้างสไปเดอร์แมนพร้อมไหม ไปถึงฝั่งนู้นเลยนะด้วยท่า lift and pull โอเค ready go lift and pull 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 โอ้โหเยี่ยมมาก